ไม่ต้องการคนดี ขอแค่เคมีตรงกันก็พอ หวานเจี๊ยบจุ๊บจุ๊บยามเย็นๆเลยครับ ลมพัดโชยโชย อากาศเย็นเย็น นกร้องเจ้ยแจ้ว ส่งเสียงร้อง จุกกูจุกกูจุกกู อย่างมีความสุข สวยงามยามเย็นเย็นครับ มาใหม่ๆสวยๆเลยครับ สองร้อยบาทครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ มาดูรายการที่หนึ่งกันเลยครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ เนื้อโลหะเก่าๆสวยๆคมๆเลยครับ สองร้อยบาทครับ บูชาสององค์สามร้อยบาทครับ รายการที่สองครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อโสธรครับ เลี่ยมเก่าครับ กรอบแตกลายงาเลยครับ เก่าไม่ทราบปีครับ สองร้อยบาทจัดไปได้เลยรายการที่สามครับ เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ ลงรักเก่าๆครับ นุ่มๆแน่นๆแก่งๆเลยครับ ลงรักปิดทองครับ รายการที่สี่ครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับ องค์พระล่ำๆเลยครับ สวยๆคมๆเลยครับ บาดตาบาดใจเลยครับ รายการที่ห้าครับ เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์เส้นได้ครับ นวลนวลเนียนเนียนนุ่มนุ่มเลยครับ มองแล้วสบายตาครับ สวยทุกมุมสวยทุกองศาครับ รายการที่หกครับ เป็นพระหลวงพ่อเงินครับ น่าจะเป็นพระกุครับ เนื้อดินเก่าๆเลยครับ แห้งๆเลยครับ รายการที่เจ็ดครับ เป็นพระเนื้อดินเก่าครับ น่าจะเป็นพระกุครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ รายการที่แปดครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานคู่ครับ ลงรักเก่าๆเลยครับ เนื้อมันๆเลยครับ สวยๆคมๆเลยครับ รายการที่เก้าครับ เป็นพระสมเด็จครับ หล่อโบราณเก่าครับ เนื้อออกพายเงินเลยครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ สมเด็จเนื้อโลหะครับ รายการที่สิบครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ ขี้ตาครับ เนื้อโลหะเก่าๆกับดำเลยครับ เนื้อมันๆเลยครับ รายการที่สิบเอ็ดครับ เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ ลงรักเก่าๆเลยครับ เนื้อเก่าๆค่ำๆเลยครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ สองร้อยบาททุกองค์ครับ สวยมากสวยน้อยก็สองร้อยบาทครับ ราคาไม่ไกลเกินฝันครับ รายการที่สิบสองครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงิน พิมพ์ขี้ตาครับ องค์พระล่ำๆเลยครับ เนื้อโลหะเก่าๆขึ้นสนิมเขียวเลยครับ รายการที่สิบสามครับ เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อมันๆเลยครับ มันๆแก่งๆแน่นๆเลยครับ ผ่านการเวลามาอย่างเนิ่นนานครับ เวลาหมุนเปลี่ยนแปลงไปครับ รายการที่สิบสี่ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่สิบห้าครับเป็นพระผงครับ หลวงพ่อทวดหลวงปู่ดูครับ สองอาจารย์ครับ เนื้อผงขาวขาวเลยครับนวลนวลเลยครับ นุ่มนุ่มมองแล้วสบายตาครับ มังกรคู่ครับ รายการที่สิบหกครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อเก่าเก่ามันมันเลยครับ รายการที่สิบเจ็ดครับ เป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักหลังแบบครับ น่าจะเป็นพิมพ์ใหญ่ครับ มันมันเก่าเก่าเลยครับ มีสององค์ครับ ปิดตาเนื้อผงคุกลักครับหลังแบบครับ หลวงพ่อแก้ววัดเครือวันครับ รายการที่สิบแปดครับเป็นเหรียญจอบใหญ่หล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณเนื้อโลหะครับ รายการที่สิบเก้าครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อเก่าๆเลยครับแตกลายงาเลยครับ เก่าเก่าแก่งแก่ง ค่ำค่ำเลยครับ รายการที่ยี่สิบครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์เส้นได้ครับ เนื้อเก่าๆแตกลายงาเลยครับ สวยสวยคมคมเลยครับ รายการที่ยี่สิบเอ็ดครับเป็นพระชัยวัฒน์หล่อโบราณครับ เนื้อโลหะเก่าๆมันๆเลยครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ รายการที่ยี่สิบสองครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ น่าจะเป็นพิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อเก่าๆขึ้นสนิมเขียวเลยครับ เลี่ยมก่อพร้อมบูชาเลยครับสองร้อยบาทครับ ก็จับต้องได้ครับไม่ไกลเกินฝันครับ ราคาสบายกระเป๋าครับ สองร้อยบาทผ่านตลอดสายครับ รายการที่ยี่สิบสามครับเป็นพระสมเด็จน่าจะเป็นพิมพ์ใหญ่ครับ นวลนวลเลยครับ นวลนวลนุ่มนุ่ม เนียนเนียนเลยครับมองแล้วสบายตาครับ สวยสวยคมคมเลยครับ รายการที่ยี่สิบสี่ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ ลงรักเก่าๆครับ แก่งแก่งเลยครับ องค์นี้เก่าได้ใจเลยครับ สองร้อยบาทครับบางบางเบาเบาครับ รายการที่ยี่สิบห้าครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ มันๆครับ เนื้อโลหะเก่าๆมันๆเลยครับ สวยทุกมุมสวยทุกองศาครับ เด็ดทุกองค์ครับ รายการที่ยี่สิบหกครับเป็นพระสมเด็จครับ บางขุนพรหมครับลงรักเก่าครับ รักแดงแดงแห้งแห้งเลยครับ รายการที่ยี่สิบเจ็ดครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ เก่าเก่ามันมันเลยครับ เก่าเก่าค่ำค่ำเลยครับ บาดตาบาดใจเลยครับ สวยงามอย่างนี้ก็สองร้อยบาท สวยนะจ๊ะพี่จ๋า รายการที่ยี่สิบแปดครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานแซมครับ เนื้อเก่าๆเลยครับ มวลสารผุดขึ้นตามพื้นผิวองค์พระเลยครับ ผ่านกาลเวลามาอย่างเนิ่นนานครับ รายการที่ยี่สิบเก้าครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อเก่าๆเนื้อขึ้นสนิมเขียวเลยครับ เนื้อโลหะเก่ากับดำเลยครับ รายการที่สามสิบครับเป็นปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดครับเนื้อโลหะครับ เนื้อโลหะเก่าๆค่ำๆเลยครับเนื้อขึ้นสนิมเขียวเลยครับ สวยๆคมๆเลยครับ สวยอย่างนี้ไม่รักไม่บูชาไม่ได้แล้วครับ รายการที่สามสิบเอ็ดครับ เป็นพระเนื้อดินครับ น่าจะเป็นพระอู่ทองครับ รุ่นจงอางศึกครับ ด้านหลังน่าจะเป็นสถูปเจดีย์ครับ รายการที่สามสิบสองครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานแซมครับ นวลนวลนุ่มนุ่มเนียนเนียนเลยครับ สวยสวยคมคมเลยครับ รายการที่สามสิบสามครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อหนึกนุ่มครับ เนื้อตุบตุบตับตับเลยครับ เนื้อขนมตุบตับเลยครับหนึกนุ่มครับ รายการที่สามสิบสี่ครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานแซมครับ เนื้อเก่าๆเลยครับ สวยงามอย่างนี้ก็สองร้อยบาทครับ ช้าหมดอดได้ของดีครับราคาสบายกระเป๋าครับ สองร้อยบาทก็โน้มลงมาได้ครับ ไม่ไกลเกินฝันครับ รายการที่สามสิบห้าครับเป็นพระสมเด็จ น่าจะเป็นพิมพ์ทรงเจดีย์ครับ เนื้อเก่าๆเลยครับ ลงรักเก่าๆแห้งๆเลยครับ รายการที่สามสิบหกครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อหนึกนุ่มครับ ปิปิเลยครับ ปิปิแยะแยะเลยครับเก่าตามกาลเวลาครับ รายการที่สามสิบเจ็ดครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์เกศบัวตูมครับ นุ่มนุ่มเนียนเนียนมันมันเลยครับ สวยครบสูตรครับ รายการที่สามสิบแปดครับเป็นพระสมเด็จลงรักเก่าครับลงรักปิดทองครับ มีมวลสารนะครับผุดขึ้นตามพื้นผิวองค์พระเลยครับ รายการที่สามสิบเก้าครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์เส้นได้ครับ มันมันเก่าเก่าแน่นแน่นแก่งแก่งเลยครับ รายการที่สี่สิบครับเป็นเหรียญจอบใหญ่หล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ วัดบางคลานครับ เนื้อโลหะเก่าๆค่ำๆเลยครับ เหรียญจอบเมืองชาละวันครับ รายการที่สี่สิบเอ็ดครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อแก่งๆแน่นๆเลยครับ สวยทุกมุมสวยทุกองศาครับ น่ามองน่าบูชาครับ รายการที่สี่สิบสองครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับลงรักเก่าครับ เนื้อเก่าๆมันๆเลยครับเก่าตามกาลเวลาครับ รายการที่สี่สิบสามครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหม พิมพ์เส้นด้ายครับ เนื้อเก่าๆค่ำๆเลยครับ ผ่านกาลเวลามาอย่างเนิ่นนานครับ ความแน่นอนคือความไม่แน่นอนครับ รายการที่สี่สิบสี่ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ไกเซอร์ครับ เนื้อนวลนวลเลยครับมวลสารผุดขึ้นตามพื้นผิวองค์พระเลยครับ เนื้อเหลืองเหลืองเลยครับเหลืองฟักทองเลยครับ ฟักทองแตงไทยเลยครับ รายการที่สี่สิบห้าครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อแดงแดงเลยครับแดงเลือดหมูเลยครับ แดงแดงนวลนวลครับ แก่งแก่งแน่นแน่นเลยครับ มีสององค์ครับ องค์ที่สองครับ เนื้อนวลนวลเลยครับนุ่มนุ่ม แน่นแน่นเลยครับ สวยทุกมุมสวยทุกองศาครับ สวยงามอย่างนี้ไม่รักไม่บูชาไม่ได้แล้วครับ น่าจะเป็นพิมพ์ใหญ่ครับ เก่าไม่ทราบปีครับ รายการสุดท้ายครับรายการพิเศษครับ หลวงปู่สุขครับ ยืนถือไม้เท้ากายสิทธิ์ครับ ด้านหลังเป็นพัดยศครับลงอักขระเลขยันต์ครับ สวยงามครับ มองแล้วดูเข้มขลังครับ หลวงปู่สุขครับเนื้อโลหะครับ ปิดทองเก่าครับ วัดปากคลองมะขามเฒ่าครับ เสกหัวปีเป็นกระต่ายครับ เสกใบมะขามเป็นต่อแตนครับ เสกคนเป็นจระเข้ได้ครับ พุทธคุณอันเข้มขลังครับ เทพเจ้าแห่งเมืองชัยนาทครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดหัวใจให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปครับ พูดไม่ค่อยเก่งครับ แต่รักหมดใจครับ ขอบคุณครับ